ข้อยไปเบิ่งข่าวแหม อัน อัน อันข่าว อั่น งู อั่น กัด อั่น กัดคนแล้ว อั่น รัดคนเกือบตาย ข้อยไปเบิ่งข่าวแหม โอ๊ย น้ำท่วมบ้านเนาะ อืม โอ้ วาราตรี บ่ได้แท้ วาราตรี วันวิไลวรรณ วาราตรี พี่น้องเอ้ย วาราตรี อั่น ผู้หนึ่ง โอ้ ผู้หนึ่งพู้น อยู่ อยู่ อั่น ช่องอันนั้นบ่ได้ชื่อวาราตรี Hello วาราตรี thank you you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Happy to see you here thank you อืม เออ เวลา เออ แม่นอยู่ บรรลาตรี บรรลาตรี <laughs> คนอินเดีย เขาเจ้ามาจากประเทศอินเดีย เออ <laughs> แม่นอยู่ เพิ่นเคยเข้ามาหาข้อยเที่ยหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> มื้อนั้น เพิ่นเอา อั่น บายข้อยแล้ว <laughs> Bye see you next time thank you Welcome <laughs> Good luck thank you <laughs> Nice to meet you thank you ตัวหยัง Nice to meet you. Okay, thank you. See you next time. Bye. Thank you, thank you. You too. You too, you too.
อืมเพิ่นบอก thank you thank you โอ้ส่วน วาลวาลวาลาตรี Nice to meet you from Thailand.